การเลี้ยงลูกให้มีความสุขเหมือนที่เลสเป็นอะแพทเชื่อว่าแม่ต้องมีความสุขก่อน
อืม
ไม่งั้นเด็กจะไม่ได้เหมือนวันที่แพทได้รับ คือวันที่แพทโตมาเนี่ย คุณย่าแพทเป็นคนเลี้ยง
ค่ะ
เขาเลี้ยงแพทเป็นลูก จนวันที่แพทอายุยี่สิบแพทเพิ่งมาได้รู้ความจริงว่าคนที่เลี้ยงไม่ใช่แม่
อืม
นั่นคือย่า
อืม
แต่ถามว่าทำไมแพทไม่ใช่เด็กมีปัญหา เพราะแพทไม่เคยขาดความรักเลยแม้แต่วินาทีเดียวแล้วแพทก็เอาอันนั้นอะมาเลี้ยงลูก
ไม่ได้ค่ะ อืม
ว่าถ้าวันเนี้ยมันเต็มในหัวเขาจะไม่คิดอะไรเลยนอกจากคำว่าวันนี้ไปไหนดี
อืม อืม
อืม
วันนี้กินอะไรดีเขามีแค่นี้
อืม
แล้ววันเนี้ยแพทก็มองว่าแพททำได้
อืม
เพราะแพทดูการเติบโตของเลสแปดขวบมาเนี่ยแพทไม่เคยเจอวัยทอง terrible two terrible three ไม่มีมีแต่แม่เนี่ย
ค่ะ
terrible อย่างเดียว
<laughs>
ประสาทประสาทอยู่คนเดียวแต่ลูกเนี่ยไม่มีเลยเขาแบบ
อืม
แพทอะถือว่าเป็นแม่ที่โชคดีมากๆที่แพทอะมีเขาเป็นลูก
อืม
ค่ะ
อืม